สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยของประจำวันนี้เลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ สองหมื่น ผู้ติดตามครับให้ได้มากที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารเลขของนี้ครับเราไปเก็บตกกันที่ควันหลงหลังเกมของทางด้านศึกแห่งอาเซียนกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของสโมสรยะโฮร์ดารุมทักษิณครับกับทางฝั่งของบุรีรัมย์เลยครับเมื่อทางฝั่งของเนวินชิดชอบประธานสโมสรของบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดใจถึงเจ้าชายของยะโฮเลยครับหลังพาบุรีรัมย์เข้าสู่รอบแปดทีมในรายการของ เอ ซี แอล อีลิท ได้สำเร็จแล้วครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของบิ๊กเนครับก็ได้ออกมาเขียนข้อความเลยครับผ่านเพจของทางด้านรุงเนวินและเพจของทางด้านบุรีรัมย์เลยครับโดยได้ออกมาเขียนข้อความโดยมีใจความเลยครับว่าสิ่งที่ได้จากยะโฮบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเรียนรู้และพัฒนาขอขอบคุณพระไทยรุสตานตัวกูอิซาฮิมอิบราฮิมประธานสโมสรยะโฮดารุมทักษิณและขอบคุณแฟนๆยะโฮที่ให้การต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนๆเป็นอย่างดีและสร้างความประทับใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมากที่ได้มาเยือนเมืองยะโฮบาลูบรรยากาศการแข่งขันเมื่อวานนี้ครับที่สนามรุสตานอิบราฮิมสเตเดียมเป็นประสบการณ์ที่ใหญ่มากของผู้เล่นและแฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเราได้มาอยู่ในสนามที่ดีสุดในอาเซียนในสายตาของผมเกมการแข่งขันเมื่อวานนี้เป็นเกมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียไม่ใช่อาเซียนยะโฮกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยกระดับฟุตบอลอาเซียนไปสู่ระดับเอเชียแล้วเราได้เห็นแฟนๆยะโฮที่เป็นพลังสนับสนุนอย่างน่าทึ่งแม้เราจะรู้มาก่อนและเคยเห็นมาก่อนแล้วว่าแฟนๆยะโฮมีพลังมากเพียงใดแต่เกมเมื่อวานนี้ครับผมรู้สึกขนลุกและรับรู้ได้ถึงพลังความกดดันมหาศาลตั้งแต่ก้าวเท้าลงสนามซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมต้องใช้ความพยายามรวบรวมสมาธิอย่างมากและบอกกับลูกทีมทุกคนให้มีสมาธิกับเกมตลอดเวลาถ้าวันนี้ไม่มีสมาธิจะไม่มีชัยชนะความกระหายชัยชนะของแฟนๆยะโฮส่งต่อมาถึงผู้เล่นทีมยะโฮทั้งทีมให้กระหายชัยชนะและวิ่งไม่มีหยุดซึ่งเป็นประสบการณ์ที่พวกเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเรียนรู้และสร้างให้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้ผลการแข่งขันจะออกให้แฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ได้มีความสุขได้ดีใจแต่สำหรับผมเกมเมื่อวานนี้เป็นเกมที่สมศักดิ์ศรีของแชมป์ไทยลีกและแชมป์มาเลเซียการตัดสินแพ้ชนะเกิดขึ้นเพียงแค่เสี้ยววินาทีของ เก้าสิบ นาทีที่เราแข่งขันกันและเสี้ยววินาทีนั้นเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าหลังเกมการแข่งขันเจ้าชายทรงแสดงให้เห็นว่าทำไมยะโฮดารุมทักษิณเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ของมาเลเซียเจ้าชายทรงแสดงความมุ่งมั่นที่สร้างทีมที่ดีกว่านี้และยังคงมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือยกระดับทีมยะโฮให้เป็นทีมที่มีมาตรฐานเอเชียความเข้มข้นของเจ้าชายในฐานะประธานสโมสรยะโฮดารุมทักษิณคืออีกหนึ่งส่วนหนึ่งที่ผมในฐานะประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเรียนรู้และต้องคิดให้มากหากเราทั้งสองทีมต้องเผชิญหน้ากันในสนามแบบนี้ครั้งในอนาคตผมเชื่อว่ารายการ เอ ซี แอล อีลิท ปีนี้ยะโฮกับบุรีรัมย์ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้เอเชียต้องหันมาดูฟุตบอลอาเซียนโดยความเคารพและยำเกรงมากขึ้นและหวังว่าผลงานของเราทั้งสองทีมจะส่งผลสโมสรอาเซียนมีที่ยืนใน เอ ซี แอล อีลิท เพิ่มขึ้นแม้จะเป็นคู่แข่งในสนามแต่เราสามารถร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลอาเซียนได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ช่วยกันทำตามความฝันให้กับแฟนฟุตบอลของอาเซียนเป็นความจริง ก็คือทำให้ทีมฟุตบอลของอาเซียน ไปสู้กับทุกทีมในเอเชียได้ ขอเพียงแค่เรานำประสบการณ์ที่เรามีมาแบ่งปันเรียนรู้และสนับสนุนกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพร้อมที่จะเดินเคียงข้างคู่ไปกับยะโฮร์ ดารุมทักษิณและทุกสโมสรในอาเซียน เพื่อทำให้วงการฟุตบอลอาเซียนแข็งแรงต่อไปในอนาคต ขอขอบพระทัยเจ้าชายทรงสนับสนุนและทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการฟุตบอลอาเซียน โดยการทำให้เห็นจริง และขอให้กำลังใจสโมสรยะโฮร์ ดารุมทักษิณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ทรงวางเอาไว้เลยครับข่าวสารที่สองครับเรายังอยู่กันต่อที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์เลยครับล่าสุดเลยครับมีข่าวเปิดออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของบุรีรัมย์เตรียมที่จะดวลกับคู่แข่งจากโซนตะวันตกครับในรอบแปดทีมในรายการของเอเชียอีลิทเลยครับไม่ว่าจะเป็นฮาวิลาวหรืออัล นาเซอร์ก็ตามเลยครับโดยหลังจากที่ได้เปิดทางฝั่งของทัพปราสาทสายฟ้าเลยครับผ่านด่านยะโฮมาได้เลยครับทีมจากมาเลเซียเพื่อนร่วมบ้านอาเซียนเลยครับมาด้วยสกอร์รวมสองนัดเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้พวกเขานั้นครับเข้าสู่รอบแปดทีมครับในถ้วยใหญ่สโมสรเอเชียเป็นครั้งที่สองต่อจากเมื่อปี สองพันสิบสามนะครับโดยทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับสี่ทีมจากโซนตะวันตกครับในรอบแปดทีมได้แก่อัล นาเซอร์จากซาอุอาระเบียฮาวิลาจากซาอุอาระเบียฮาวาลีจากซาอุอาระเบียและฮาซาร์เลยครับจากประเทศกาตาร์ซึ่งจะมีการจับฉลากประกอบคู่ในวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมนี้เลยครับโดยซึ่งสำหรับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับในรายการ เอ ซี แอล Elite ณ ขณะนี้ครับก็มีทางฝั่งของฮาวิลาวฮาวารีฮาวนาเซอร์อัลซาร์จากประเทศกาตาร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและโยโกฮามาแอฟมารินอสเลยครับส่วนทางฝั่งของคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวจากจีนครับก็จะแข่งรอบสิบหกทีมนัดที่สองเลยครับโดยเกมแรกเซี่ยงไฮ้เปิดหัวครับชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในขณะที่ทางฝั่งของกวางจู เอฟ ซี และวิสเซลโกเบเลยครับจะแข่งขันนัดที่สองเลยครับในวันนี้เช่นกันโดยเกมแรกครับวิสเซลโกเบครับเปิดบ้านชนะกวางจู เอฟ ซี ไปถึงสองประตูต่อศูนย์ซึ่งสำหรับศึกฟุตบอลของ เอ เอ แอล Elite ครับรอบแปดทีมนั้นครับก็จะแข่งขันที่ประเทศซาอุอาระเบียครับไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยเลยครับระหว่างในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับมีการปิดประตูไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางฝั่งของเคนเนตดูกอลเลยครับเมื่อทางฝั่งของกุนซือใหญ่ของช้างศึกอย่างอิชิครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าจะไม่มีแผนเรียกเคนเนตดูกอลเข้ามาติดทีมชาติไทยและปิดประตูไปอย่างแน่นอนเลยครับล่าสุดเลยครับได้มีการเปิดเผยออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของมาซาทาดะ อิชินั้นครับแม่ทัพใหญ่ของช้างศึกชุดใหญ่ยืนยันครับว่าจะไม่มีแผนเรียกเคนเนตดูกอลในรับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียครับวัยย่าง สามสิบสอง ปีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเข้ามาติดทีมชาตินี้อย่างแน่นอนเพราะเจ้าตัวนั้นครับเคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้วครับและก็เวลาก็ยังผ่านไม่เกินห้าปีทำให้เป็นไปได้ยากเลยเลยครับที่จะเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติไทยในครั้งนี้เลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับ Official อย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งช้างศึกชุดใหญ่ครับชุดอุ่นเครื่องพบกับอัฟกานิสถานและในรายการของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะพบกับศรีลังกา โดยทางฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลช้างศึกชุดใหญ่ชุดทำการในการฟุตบอลอุ่นเครื่องกับทีมชาติอย่างอัฟกานิสถานครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาและในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่จะพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้แหละครับโดยซึ่งการสรุปรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลช้างศึกชุดใหญ่ครับก็มีดังนี้เลยครับผู้รักษาประตูครับนำมาโดย สาม คนครับมีหน้าใหม่หนึ่งคนเลยครับคนแรกก็คือทางฝั่งของปฏิวัติคำไหมจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดสรนนท์อนุยินจากสโมสรบีจีปทุมและเซอร์ไพรส์เลยครับอย่างทางฝั่งของภูวดลพลสงครามจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดในศึกเมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองกองหลังครับมีอยู่แปดคนเลยครับนำมาโดยทางฝั่งของโจนาธานเข็มดีชินภัทรลีออกจากสโมสรราชบุรีเอฟซีทิตาธรอักษรศรีจากสโมสรอุทัยธานีเอฟซีนิโคลัสมิคเคลสันสโมสรโอเบียเดเซศศลักษณ์ไหประโคนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสลิงคานพรหมสุภาจากทีมสุโขทัยเอฟซีสุพนัทบุรีรัตน์จากการท่าเรือเอฟซีเอลเรสโดเราะจากสโมสรบารียูไนเต็ดในขณะที่กองกลางครับก็ comeback กลับมาอีกครั้งเลยครับสำหรับเจ้าเจครับชนาธิปสงกระสินจากสโมสรบีจีปทุมเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วจากสโมสรชลบุรีเอฟซีเจ้ากันธนวัฒน์ซึ่งจิตถวรสโมสรราชบุรีเอฟซีเบนจามินเดวิดจากสโมสรอุทัยธานีเอฟซีเจ้านิวพิรดลฉ่ำรัศมีครับสโมสรการท่าเรือเอฟซีเจ้ายิมปรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสโมสรการท่าเรือเอฟซีเจ้าเตอร์วีระเทพพ่องพันธ์ครับจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดเจ้าเช็คสุวโชคสายชาติครับมาจากญี่ปุ่นเลยครับสโมสรฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรในขณะที่กองหน้าครับติดมาสี่คนเลยเลยครับนำมาโดยทางฝั่งของธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือเอฟซีเจ้าฟองประเมศอาจวิไลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพาทิกกุตาซันบีจีปทุมยูไนเต็ดและเจ้าแบงค์สุภทัศน์เปินตาจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับซึ่งทางนี้ครับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวครับก็จะต้องเดินทางมารายงานตัวเลยครับในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมครับเวลาเที่ยงตรงเลยครับ สิบสองนาฬิกาและก็จะทำการฝึกซ้อมในช่วงเย็นที่ บี จี Training Center กันต่อไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ